นี่ชุดปฏิบัติการแก้จนอำเภอพนมทวนไป
โครงการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยศูนย์ปฏิบัติการแก้จนอำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ได้จัดทำเป็นแผนปฏิบัติการแก้จน ของสจพ.อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี โดยเราได้นำชื่อโครงการนะครับและ keyword จากข้อสั่งการ และคำแนะนำ ของผู้บังคับบัญชาในทุกลำดับชั้น มากำหนดเป็น roadmap ในการขับเคลื่อนในรูปแบบของพนมทวนโมเดล แผนปฏิบัติการแก้จนสจพ.อำเภอพนมทวน หรือพนมทวนโมเดล มีจุดมุ่งหมายเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน มีศูนย์ปฏิบัติการอำเภอพนมทวน เป็นศูนย์กลางการขับเคลื่อน ผ่านชุดปฏิบัติการแก้จน และทีมพี่เลี้ยง โดยมีศูนย์อำนวยการระดับจังหวัดเป็นที่ปรึกษาแนะนำและสนับสนุนการดำเนินงาน โดยกำหนดเป็น 6 ยุทธศาสตร์ 30 กลยุทธ์นะครับประกอบไปด้วยยุทธศาสตร์ที่ 1 การค้นหาเป้าหมาย การสำรวจข้อมูล และบันทึกข้อมูลลงใน TPMap และ ThaiQM นะครับ จากนั้นการช่วยให้อยู่รอดเป็นยุทธศาสตร์ที่ 2 ในเรื่องของที่อยู่อาศัย สภาพแวดล้อม สุขภาพ การมีกินมีใช้ และด้านการศึกษารวมทั้งด้านอื่นๆนะครับ ด้านการพัฒนา สู่ความพอเพียงนั้น เราได้ใช้หลัก 4 ทนะครับในการเป็นแนวทางในการปฏิบัติ โดยทีมพี่เลี้ยงได้ลงไปปรับทุกข์ผูกมิตรนะครับไป สร้างแรงบันดาลใจนะครับในการต่อสู้ชีวิต พร้อมกับค้นหาทักษะหรือความถนัดของครอบครัวนะครับและร่วมกันหาทางออกการดำเนินชีวิต จากนั้น ก็มีการสำรวจทรัพยากรหรือปัจจัยการผลิตนะครับแล้วก็มีการสนับสนุนตามลำดับนะครับเพื่อนำไปสู่ความยั่งยืนในเรื่องของ ความมั่นคงปลอดภัยในที่อยู่อาศัย แล้วก็สามารถอยู่ได้ด้วยตนเองนะครับในการดำเนินงานนั้นก็จะมีภาคีเครือข่ายที่เราเรียกว่าสะพานบุญที่จะมาช่วยเหลือนะครับในการขับเคลื่อนการกำจัดความยากจนในครั้งนี้ และยุทธศาสตร์สุดท้ายนะครับคือยุทธศาสตร์ด้านการประชาสัมพันธ์ เพื่อ สร้างการรับรู้ให้กับ ผู้นำ ท้องที่ผู้นำท้องถิ่นส่วนราชการต่างๆนะครับทั้งจากการประชุมและจากสื่อสารออนไลน์ต่างๆนะครับเพื่อให้สังคมนั้นได้เข้ามาช่วยเหลือกันในลักษณะสังคมแห่งการเอื้ออาทร กรณีตัวอย่างครอบครัวของนางยิ้น ทรัพย์มิตร ซึ่งมีอายุ 70 ปี มีบุตรชายคนโตอายุ 48 ปีนะครับ แต่ว่ามีอาการทางระบบประสาทนิดหน่อย ส่วนคนน้องอายุ 46 ปีนะครับ แต่ป่วยเป็นโรคไตนะครับ ทั้งครอบครัวมีรายได้จากสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเดือนละประมาณ 1,900 บาท ความต้องการของครอบครัวที่ต้องการให้ช่วยเหลือ ก็คือเรื่องแรกทำยังไงที่จะลดค่ากระแสไฟฟ้ารายเดือน จากเดือนละ1,000กว่าบาทเนี่ยซึ่งถือว่าสูงมากนะครับ เราก็เลยขอให้ทางการไฟฟ้าภูมิภาคอำเภอพนมทวนไปช่วยตรวจสอบและก็แก้ไข ขณะนี้ค่าไฟฟ้าก็มีค่าใช้จ่ายลดลงโดยลำดับนะครับ ประการที่ 2 ก็คือต้องการย้ายสิทธิ์ของลูกชายคนที่ 2 ที่ป่วยเป็นโรคไต จากโรงพยาบาลมการักษ์ไปที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนานะครับ เพื่อลดรายจ่ายแล้วก็ลดระยะเวลาการเดินทาง ซึ่งขณะนี้สำนักงานสาธารณสุขได้ดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ร่วมกับทางอบต.พังตรุนะครับ ความต้องการให้พัฒนาของครอบครัวนี้นะครับเราได้ใช้แนวทาง4ทนะครับ โดยชุดปฏิบัติการหรือชุดทีมพี่เลี้ยงได้ลงไปปรับทุกข์ผูกมิตรนะครับ ไปช่วยผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กำลังใจ และจากการพบปะพูดคุยทำให้ได้ทราบว่านางยิ้น ทรัพย์มิตรเนี่ยมีความสามารถหรือมีความถนัดในการทำข้าวต้มมัดนะครับ แล้วก็ร่วมกันพบพูดคุยกันปรึกษาหารือกันทางออกของครอบครัวนี้ก็คือจะทำข้าวต้มมัดออกจำหน่ายเหมือนเดิมนะครับ นอกจากนั้นแล้วทางชุดปฏิบัติการได้สำรวจตรวจสอบดูทรัพยากรหรือปัจจัยการผลิต ก็พบว่าปัจจัยการผลิตนั้นชำรุดเสียหายบางส่วนจำเป็นจะต้องซื้อไปชดเชยนะครับ ทางศูนย์ปฏิบัติการระดับอำเภอจึงได้จัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ และก็มอบเงินจำนวนหนึ่งสำหรับซื้อวัตถุดิบในการทำข้าวต้มมัดนะครับ วันนี้ธุรกิจของนางยิ้น ทรัพย์มิตร ก็คือธุรกิจการนำข้าวต้มมัดออกจำหน่ายนั้นเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 22 เมษายน 2565 นะครับ เริ่มจำหน่ายออกสู่ท้องตลาดแล้วทำให้ครอบครัวมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ และครอบครัวมีความหวังกับทางออกใหม่ของครอบครัวนะครับ เขาอยู่ได้เราก็มีความสุขแล้วครับ